美味しい？美味しいですか？
อร่อย
美味しいよね。 <laughs> そうじゃ。
สวัสดีครับ พบกับ Paokung photo อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปร่วมถ่ายรูปในร้านกาแฟกับครอบครัวของผมนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดินทางกันเลยครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อย
กินอะไรครับ
กินแฮมเบอร์เกอร์กินแฮมเบอร์เกอร์
มาฝึกกินอะไรครับ
กินฮอทดอก
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ภาพเซตแรกนะครับ ถ่ายหน้าร้านนะครับ ซึ่งทางร้านนะครับได้จัดมุมถ่ายรูปเล็กๆนะครับ เอาไว้แล้วก็มีพ็อปให้ด้วยนะครับ ลองถ่ายกันดูนะครับ
มาแล้วเครื่องดื่ม เย้
はい、私が頼んだのはこちらです。チョコレートなんとかパン。
เอาฮิโรคุงถอยสิ
忘れた。これココーだったかな。ココーだ。ココーです。いただきます。美味しい。美味しいです。
おいしい。
そうちゃんのこれは何ですか？知らないでしょ。ストロベリーソーダ。
สตรอเบอรี่โซดา
ครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ครับต่อไป มากุง
บลูเบอรี่โซดา
ไม่ใช่โซดามันโยเกิร์ตとなんか、ヨーグルトブルーベリーなんとか。
บลู โยเกิร์ตบลูเบอรี่
<laughs> ブルーベリー。ブルーベリー。อ่ะของฮิโรกุงล่ะเมื่อกี้บอกแล้ว ลินจีโซดา
ลินจีโซดา
ครับ อร่อยไหมครับ
ลินจี
โซลินจีไลจีのことね、ライチ。
แต่อร่อยไหมล่ะ
อืมอร่อยไหมนะมาม่าทำอยู่นะ
สลับกันกินอ่ะ
เจ้าเป็นกางเกง
สลับกิน
อร่อยไหม อืมโออิชิ
อร่อยรสใบไม้ป่า
おいしいですか？
อร่อย
美味しいよね。 <laughs> そうじゃ。マーク美味しい？ストロベリーだよ、それ。マーク酸っぱいの苦手だからダメかもな。ほら見て、美味しそうなのが来たよ。これなんだ？これは、
เค้ก
なんだったっけ？そう、ケーキなんだけど、トースト、バナナ、チョコレートなんとか。これはチョコレートケーキ。美味しそうだね。
สลับกิน อืม
美味しそうです。
อันนี้
はい。お仕事してます。
นี่อันนี้ก็มี
อร่อย ね、お手で触らないでください。
โอ้อันนี้รสช็อกโกแลต
そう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 。美味しそうだよね。
おいしそう。
もうちょっと写真撮ってから食べます。
バナナ。
กินได้
これ食べたい。
กินได้พูดไทยสองคนไทยสองคน
ให้ป๊าป๊านะ
อืม
ป๊าป๊า
ทำจริงการกินสุดจัง
มานี่คืออะไรอ่ะธงเหรอธง
อาหารและเครื่องดื่มที่นี่นะครับ รสชาติอร่อยมากนะครับ ยังไงฝากทุกคนไปลองทานกันดูนะครับ ขนาดภรรยาผมเป็นคนญี่ปุ่นยังชอบเลยนะครับ เดี๋ยวคุงอร่อยไหมลูก
กินบานาน่า
กินบานาน่าเรียบร้อย บรรยากาศที่ร้านที่นี่นะครับ ดีมากนะครับ มีที่นั่งริมคลองเล็กๆ ให้เราได้นั่งทานด้วยนะครับ และยังมีร้านอาหารอีสานอยู่ด้านในนะครับ ให้เราได้ลิ้มรสอีกด้วยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ เป็นบรรยากาศที่ผมชอบมากนะครับ นั่งทานกันไปนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปกันไปนะครับ
แล้วก็ส่วนมาตรงนั้น
เก่งมาก
มองท่อมองท่อ
5 6 7 8 9 10
หนึ่งสองเอาแล้วมองกล้องหนึ่งสอง
ひろくんท่าอะไรเนี่ย
ครับตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรูปนะครับก็จะขึ้นไว้ให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็จะบอกทุกคนนะครับว่าผมตั้งค่าอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Paokung photo ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย